ผีไทยมีเหตุผล เพื่อนๆเชื่อไหมฝรั่งเขาพูดแบบนี้กันนะ เขาบอกว่าหนังผีไทยเนี่ยมีความหลอนที่ลึกแล้วก็จำฝังใจมากกว่าหนังผีที่ประเทศอื่น เพราะว่าผีไทยมีเหตุผล ถึงเขาจะเอ่ยถึงหนังผีก็เหอะแต่ว่าประโยคแบบนี้สำหรับผมแล้วผมว่ามันตลกมากเลยนะผีไทยมีเหตุผล คิดไม่ถึงเหมือนกัน เขาเป็นชาวต่างชาติเขาบอกว่าในฐานะแฟนหนังสยองขวัญที่เติบโตมากับปีศาจแล้วก็ฆาตกรรมต่อเนื่องในภาพยนตร์ฮอลลีวูด ผมคิดว่าผมได้เห็นทุกอย่างแล้วในสมัยนั้นนะฮอลลีวูดเป็นแบบว่าค่ายหนังใหญ่ไง ตั้งแต่ผีที่สิงสู่ในบ้านเก่าๆไปจนถึงสัตว์ประหลาดที่หลุดออกมาจากป่าลึก แต่แล้ววันหนึ่งผมก็ได้เปิดประตูสู่โลกของภาพยนตร์ผีไทย แล้วก็ได้พบว่าความน่ากลัวที่แท้จริงนั้นนะไม่ได้มาจากอสุรกายที่ไร้เหตุผลนะ แต่ว่ามันมาจากความน่ากลัวที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของวิญญาณเหล่านั้นนั่นเอง ก็จริงพอมานึกดูดีๆแล้ว หนังผีฮอลลีวูดหลายๆเรื่อง ถึงจะไม่ฮอลลีวูดก็เหอะถ้าเป็นของต่างประเทศนะ อยู่ดีๆก็โผล่มาแห่กัดคอแล้วก็หายไปแบบว่าอะไรวะมันคือใครนะ เขาเป็นใครแล้วเขามากัดคอเราทำไมเขาจำผิดคนหรือเปล่า เราก็น่าสงสัยเนาะ เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้หนังผีไทยแตกต่างและน่าขนลุกอย่างแท้จริงกับแนวคิดที่ว่า ผีไทยมีเหตุผล พวกเขาน่ะไม่ได้หลอกหลอนเพราะความสนุกสนานหรือว่าเป็นแค่ความชั่วร้ายบริสุทธิ์เหมือนปีศาจในหนังฝรั่ง ชั่วร้ายบริสุทธิ์ก็คือเกิดมาชั่วเลยไม่มีดี แต่วิญญาณเหล่านี้ถูกขับเคลื่อนโดยความเจ็บปวด ความแค้น หรือว่าความรักที่ไม่สมหวัง ซึ่งก็เป็นความรู้สึกที่มนุษย์ทุกคนนะเข้าใจกันได้ และนั่นเองก็ทำให้ความน่ากลัวนั้นหยั่งรากลึกเข้าไปในใจเราอย่างไม่รู้ตัว สมแล้วที่เป็นนักดูหนัง เขาบอกว่าสำหรับชาวต่างชาติหลายคนนะ รวมถึงตัวผมเองด้วยภาพยนตร์เรื่องแรกที่ทำให้เรารู้จักกับหนังผีไทยอย่างแท้จริงก็คือ ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ ในช่วงที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายนะมันคือปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกหนังสยองขวัญตะวันตกเลย แต่สำหรับผมมันมีสยองขวัญกว่านั้นอีกนะ ผีระฆังที่คุณสรพงษ์ชาตรีเขาแสดงเป็นผีที่ไปอยู่ในระฆังแล้วก็บินไปบินมาจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วจำได้แต่รูปลักษณ์ คิดได้ยังไง เขาบอกว่าในหนังฮอลลีวูดทั่วไปผีในบ้านผีสิงมักจะเป็นคนแปลกหน้า ที่ก็จะมาพร้อมกับเสียงกระซิบหรือไม่ก็การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ แต่ว่าในชัตเตอร์นี่ผีไม่ได้มาตามสถานที่นะมันมาตามคน ผีของตัวละครนะไม่ได้เป็นเพียงผีที่แค่มาหลอกหลอนแบบสุ่มๆไร้สาระ แต่เธอมาเพื่อทวงคืนสิ่งที่เคยถูกพรากไปทั้งความรักศักดิ์ศรีแล้วก็ความยุติธรรม ช่วงที่น่าขนลุกที่สุดของเรื่องมันไม่ใช่แค่ฉากที่จู่ๆก็มีใบหน้าผีมาโผล่ในรูปถ่าย แต่เนี่ยมันคือการที่เราค่อยๆพบกับความจริงว่า ตัวเอกนะได้ทำอะไรกับเธอบ้าง ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่ใบหน้าซีดเผือกของผี แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกผิดที่กัดกินจิตใจของตัวละครหลัก มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามีใครบางคนนี่กำลังจะแบกเราไว้บนหลังตลอดเวลาต่างหาก การที่ผีมีเหตุผลในการหลอกหลอน มันก็ทำให้เรายิ่งเห็นใจแล้วก็เข้าใจความเจ็บปวดของเขา และนั่นมันก็ทำให้น่ากลัวเกินกว่าการปรากฏตัวเพียงเพื่อทำให้คนตกใจ ผมว่าเดี๋ยวจบคลิปนี้คงจะมีหลายคนไปหาดูอีกรอบหนึ่งชัตเตอร์ เขาบอกว่าการที่ผีตัวนั้นไม่ได้หลอกหลอนคนอื่นเนี่ยแต่พุ่งเป้าไปที่ทัน คือพระเอกเหรอ ผมจำชื่อไม่ได้ มันแสดงให้เห็นถึงการแก้แค้นที่เจาะจงและส่วนตัว อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ชมทั่วโลกสามารถเชื่อมโยงกันได้ง่ายกว่าปีศาจที่จะมาทำลายล้างทั้งโลก ต่อมาก็เป็นเรื่องความรักที่กลายเป็นโศกนาฏกรรมในนางนาคกับพี่มากพระโขนง เอ๊ะพี่มากพระโขนงนี้น่ากลัวด้วยเหรอ เขาบอกว่าอีกแก่นสำคัญของหนังผีไทยที่ชาวต่างชาติประทับใจก็คือ การผสมผสานความน่ากลัวเข้ากับเรื่องราวความรักที่แสนเศร้า และหนังเรื่องนางนาคกับพี่มากพระโขนงนี้เองก็แสดงให้เห็นว่าความรักน่ะสามารถเอาชนะความตายได้ แต่ในขณะเดียวกันความรักที่ยิ่งใหญ่ก็สามารถกลายเป็นพลังงานที่น่ากลัวที่สุดในโลกได้เช่นกัน ในขณะที่หนังตะวันตกอย่าง Exorcist หรือไม่ก็ The Conjuring ก็มักจะให้ความสำคัญกับเรื่องราวของปีศาจหรือพลังชั่วร้ายที่มาทำลายครอบครัว แต่ว่านางนาคนี่จะทำให้เราเห็นความผูกพันของสามีภรรยาที่มั่นคงเกินกว่าความตาย ผีนางนาคไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าต้องการทำร้ายใครนะ ถ้าดูดีๆจะรู้เลย แต่ที่เธอทำนะทุกอย่างเพราะว่าความรักที่มีต่อพี่มาก ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องเขาจากคนในหมู่บ้านหรือว่าการหลอกลวงให้เขารู้สึกว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ความน่ากลัวของนางนาคก็เลยไม่ได้มาจากความน่าสะพรึงกลัว แต่ว่ามาจากความรู้สึกที่เราเข้าใจได้ว่า เธอน่ะทำไปทั้งหมดเพราะความรัก การที่หนังสามารถทำให้ผู้ชมทั้งกลัวและเศร้าไปพร้อมๆกันได้นี่มันเป็นสิ่งที่หายากในหนังผีตะวันตกนะ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นการทำให้ผู้ชมนะตื่นเต้นและตกใจซะมากกว่า เอะอะก็โป้งชึ่งแห่อะไรแบบนี้ เขาบอกว่านี่ก็เลยทำให้หนังไทยมีความลึกซึ้งและน่าจดจำนอกเรื่องนิดนึงนะ เคยมีหลายครั้งที่ผมนะเปิดดูหนังผีตอนกลางคืน เพราะว่าผมว่างแค่ตอนนั้นไง แล้วพอกลางคืนแล้วนะผมก็ดูแบบไม่เปิดเสียงครับ อ่านซับภาษาไทยภาษาอังกฤษเอาไปอย่างนั้นแหละ ทีนี้พอเจอหนังผีที่เขาเน้นเสียงตกใจนะ ก็กลายเป็นแบบว่าอะไรอะมันน่าเบื่อมากเลย บางทีตัวละครก็อ้าปากกว้างร้องกรี๊ดกราดกันเดาเอานะ เพราะว่าปิดเสียงก็จะหลับ ทีนี้เรื่องต่อมาเขาพูดถึงผีที่เกิดจากความโลภและศีลธรรมที่เสื่อมทรามลัดดาแลนด์ นอกจากความแค้นและความรักแล้วหนังผีไทยนี่ยังสำรวจประเด็นที่ซับซ้อนกว่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวความน่ากลัวที่เกิดมาจากความโลภความทะเยอทะยาน แล้วก็ความเสื่อมทรามทางศีลธรรมของคน ในหนังเรื่องนี้ผีไม่ได้มาเพื่อหลอกหลอนคนที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย แต่ว่าพวกเขาน่ะผูกติดอยู่กับความบาปที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนั้น ชาวต่างชาติที่ได้ชมหนังเรื่องนี้จะรู้สึกว่ามันน่ากลัวกว่าหนังผีที่เป็นแบบบ้านผีสิงทั่วไปเยอะ เพราะว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่ว่า มนุษย์เราสามารถสร้างความน่ากลัวที่ยิ่งใหญ่ได้กว่าผีเสียอีก ในขณะเดียวกันที่หนังฝรั่งอย่าง The Shining ใช้ความวิกลจริตของตัวละครมาสร้างบรรยากาศหลอนๆ แต่ลัดดาแลนด์น่ะใช้การเล่าเรื่องความรุนแรงในครอบครัว แล้วก็การหลอกลวงทางธุรกิจ เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าความชั่วร้ายนี่มันสามารถเติบโตแล้วก็ฝังรากอยู่ได้ยังไง ผีในเรื่องนี้ก็เลยเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจที่ถึงการกระทำผิดศีลธรรมของตัวละคร แล้วก็เป็นความกลัวที่เกิดขึ้นจากความจริงที่น่าสะพรึงกลัวของมนุษย์ เขาก็ดูอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ทีนี้เขาบอกเลยว่าเมื่อนำหนังผีไทยมาเปรียบเทียบกับหนังผีในประเทศอื่นๆ ความแตกต่างที่ชัดเจนก็คือหนังฮอลลีวูดนะมักจะเน้นความน่ากลัวแบบตรงไปตรงมา อย่างเช่นผีที่มาจากปีศาจ ผีที่ต้องการทำลายล้าง หรือไม่ก็ผีที่เป็นฆาตกรต่อเนื่อง เป้าหมายหลักคือการทำให้ผู้ชมตกใจแล้วก็ขนหัวลุก โดยไม่ต้องมีเรื่องราวเบื้องหลังอะไรที่ซับซ้อนเลย ส่วนหนังผีญี่ปุ่นจะเป็นแนวความน่ากลัวที่มาจากคุกคามทางจิตใจ บรรยากาศที่น่าอึดอัด ตัวละครอย่างซาดาโกะอย่างเดอริงหรือว่าผีผมยาวในจูออนก็เป็นตัวอย่างของผีที่น่ากลัวนะ เพราะว่าเป็นความน่ากลัวที่เรียบง่ายแต่มีพลัง แต่หนังผีไทยสามารถผสมผสานจุดเด่นของทั้งสองแบบเข้าด้วยกันได้ โดยใช้เทคนิคการสร้างแบบว่า jump scare อะไรของเขาเนี่ยที่น่าตกใจ แต่ก็ยังคงรักษาเรื่องราวเบื้องหลังของตัวละครไว้เพื่อให้ผู้ชมรู้สึกว่าความน่ากลัวนั้นมีที่มาที่ไป แล้วก็ผูกพันกับตัวเรา และนี่ก็เป็นที่มาของคำว่าผีไทยมีเหตุผล อ่ะ พอเล่ามาก็เหมือนจะน่ากลัว พอตอนจบมาผีไทยมีเหตุผล ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ